ผมชื่อพีระพล เกษมสุทธิ์ครับ ทำธุรกิจ ตกแต่งห้อง home theater แล้วก็ติดตั้ง set up ระบบภาพเสียง ตอนนี้ผมก็เปิดร้าน เธียเตอร์เฮาส์ อยู่ที่ CDC เฟส 2 อาคาร K1 ชั้น 2 นะครับ ที่ผ่านมาเราก็เป็น นักเล่นคนหนึ่ง ก็เมื่อสัก 20 กว่าปีที่แล้ว เราก็เล่นเครื่องเสียงมาตลอด แลกเปลี่ยนความรู้กับกลุ่มนักเล่นด้วยกัน ก็มีการแลกเปลี่ยน ในการยก มาทดลองเปลี่ยนไปลองฟังห้องนู้นห้องนี้เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ซื้อเครื่องเสียงแล้วก็เปลี่ยน trade ไปซื้อมาไปเรื่อยๆ จน มีหนังสือบางเล่มเห็นว่าเรามีห้องทดสอบของตัวเอง มีเครื่องเสียงของตัวเองก็เลยมาชวนเราไปเขียน จากนั้นก็มีหลายๆเล่มนะครับมาชวนไปเขียน มากขึ้นเรื่อยๆว่าเราเป็นฟรีแลนซ์เราไม่ได้รับงานประจำเราก็สนุกกับการได้ฟัง ก็เลยเขียนแล้วก็ทดสอบเครื่องเสียงมาเรื่อยๆ โดยปกติ ห้องฟังเพลงก็จะเป็นห้องที่ ไว้สำหรับฟังเพลง คราวนี้การฟังเพลงปกติเนี่ยจะเน้นความเป็นธรรมชาติความถูกต้องความเป็นดนตรี เพราะว่าไม่ได้ บันทึก ด้วยการสร้างเสียงขึ้นมา แต่ว่าจะเป็นเสียงดนตรีแท้ๆ เพราะฉะนั้นก็จะเน้นความถูกต้องมากกว่า ห้องฟังเพลงจึงต้องเน้นเรื่องบรรยากาศด้วย ไม่ได้เน้นเสียงหลักอย่างเดียว และเป็นการฟังในลักษณะสเตอริโอ แต่ถ้าเป็น home theater เนี่ยจะเป็นลักษณะการฟังลักษณะ surround ก็คือฟังเสียงลักษณะรอบทิศแล้วมีภาพเข้ามาผสม เพราะฉะนั้น การเคลื่อนไหวของเสียงทั้งหมดเนี่ยก็จะ ต้องผสมกับภาพ เมื่อภาพมีการเคลื่อนไหวไปทางไหนซ้ายมาขวาจากหน้ามาหลังเสียงก็ต้องไปตามกัน การสร้างเสียงลักษณะ surround เนี่ยก็ต้องใช้ลำโพงค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นห้องฟังของ home theater เนี่ยก็จะเน้นบรรยากาศน้อยหน่อย แต่เน้นโน้ตหลักๆ เน้นความชัดเจนเยอะหน่อย เพราะฉะนั้นห้อง home theater จึงต้องซับเสียง มากกว่าห้องฟังเพลง ครับ ห้องดูหนังกับห้องฟังเพลงปัญหาหลักๆที่เจอก็คือห้องเนี่ยแหละครับ ก็คือส่วนมากจะเป็นเรื่องของสัดส่วน ขนาดที่ไม่ได้มาตรฐาน เช่นห้องเป็น square ห้องเป็นลูกบาศก์หรือว่าห้องที่มี อัตราส่วนหอรมอหรือคอรมอร่วมกัน พวกนี้จะมีปัญหาเรื่อง standing wave บ้าง ปัญหา flutter echo บ้าง ปัญหาเรื่องบูมบ้าง ก็เลย ต้องแก้ที่สัดส่วนห้อง แต่ส่วนมากห้องมันจะแก้สัดส่วนไม่ค่อยได้ เพราะเป็นห้องที่ทำมาแล้ว ก่อสร้างขึ้นมาแล้ว เราต้องใช้อะคูสติกเป็นตัวแก้ไขปัญหาทั้งหมดนะครับ ปัญหาหลักๆมันก็จะมีเรื่อง เสียงก้องสะท้อนก็อาจจะเป็นเรื่องของ absorber ไป เป็นปัญหาเรื่องความถี่ต่ำ standing wave อะไรพวกนี้ก็จะใช้พวก bass trap เป็นตัวแก้ปัญหาเรื่องย่านความถี่ต่ำ ครับ ก็สำหรับ Artkusteg นะครับที่ฟังดู ก็เป็น อะไรที่ค่อนข้าง ประหลาดใจ เพราะปกติ absorber ที่เราใช้ในห้อง home theater ทั่วๆไปส่วนมากมักจะทำให้เสียงแห้งเกินไปหน่อย ก็คือพอซับ ปัญหาก้องสะท้อนเยอะปริมาณห้องใหญ่ก็ต้องใช้วัสดุพวก absorber เยอะอันนี้ของบางแบรนด์หรือบางยี่ห้อที่เราเคยใช้อยู่ที่เป็นพวกใยแก้วเนี่ยมันทำให้เสียงค่อนข้างแห้ง เพราะฉะนั้น การฟังเพลงทำให้บรรยากาศ มันหายไปแต่สำหรับ ArtKusteg ที่ผมใช้ได้ลองใช้ดูก็ รู้สึกค่อนข้างประทับใจ สิ่งแรกที่รู้สึกก็คือ 1 มัน ไม่เก็บเสียงแหลม ทำให้เสียงแหลมเนี่ยค่อนข้างมีประกายแล้วก็ทอดยาวบรรยากาศจะค่อนข้างดีกว่าวัสดุซับเสียงที่เป็นพวกใยแก้ว อันนี้ซึ่งเป็นปัญหาหลัก ที่คนทำห้องหรือว่า คนใช้อะคูสติกจะเจอกัน ก็คือใช้ absorber ส่วนมากที่เป็นวัสดุทั่วๆไปเป็นฟองน้ำเป็นใยแก้วพวกนี้ ยิ่งใช้มาก เสียงกลางสงบ แต่เสียงแหลมมันก็จะ roll off แล้วก็หายไปด้วย แต่สำหรับ Artkusteg ที่ผมใช้เนี่ย ตอนนี้ปัญหาเรื่องนี้จบ เสียงแหลมไม่มีปัญหา ambient บรรยากาศมาเต็มห้องเลยทำให้รู้สึกว่ามันเป็นวัสดุที่ใช้ได้สำหรับทั้งห้องฟังเพลงและห้องดูหนัง ครับ ครับสำหรับการ เลือกห้องฟังที่ดี การสร้างห้องฟังที่ดีนะครับก็ให้เลือกจากสัดส่วนห้องที่ดีที่สุดในบ้าน ของเราก่อน คราวนี้ถ้า โดน บังคับต้องเลือกห้องสักห้องหนึ่งที่มีปัญหาเช่นห้องที่เป็น square ห้องที่มีสัดส่วนหารกันลงตัว หรือห้องที่มีวัสดุพวก พื้นผิวแข็งมันเยอะๆเช่นแกรนิตหินอ่อนกระจก นะครับอะคูสติกคงจะเป็น สิ่งสำคัญ ที่มาเป็นตัวแก้ไขปัญหาตัวนี้ แล้วเท่าที่ผมลองมาตอนนี้ก็ค่อนข้างประทับใจกับ Artkusteg ก็ น่าจะแก้ปัญหาหลักๆพวกนี้ได้ ค่อนข้างเกือบสมบูรณ์ ที่เหลือก็อยู่ ที่การปรับแต่ง แล้วก็ การออกแบบแต่เท่าที่ผมเห็นของ Artkusteg ก็จะมีเรื่องสีเรื่องขนาดให้เลือกก็ ไม่น่าจะมีปัญหา สำหรับการออกแบบคงต้องปรึกษาทาง interior ดูนะครับว่าพยายามปรับให้มันนอกจากเสียงดีแล้วห้องฟังที่ดีมันควรจะต้องสวยด้วย ครับ